ฟรีคิกช็อตเดียวที่เปลี่ยนเกมได้ วันนี้นอกกรอบ Beyond the Game จะพาไปดู 10 อันดับนักเตะที่ยิงฟรีคิกมากที่สุดในโลกปี 2025 แต่ละชื่อคือระดับตำนาน และแต่ละลูกยิงคือตราประทับแห่งประวัติศาสตร์ อันดับ 10 Ronaldinho 59 ประตู รอยยิ้มแห่งบราซิล ผู้สร้างเวทมนต์จากลูกนิ่ง อันดับ 9 โรเจริโอ เซนี่ 59 ประตู ผู้รักษาประตูที่กลายเป็นจอมสังหารลูกตั้งเตะของเซาเปาโล อันดับ 8 ซีโก้ 62 ประตู ไอคอนลูกนิ่งพลังทำลายล้างฉายาเปเล่ขาว อันดับ 7 Cristiano Ronaldo 63 ประตู CR7 กับลูกยิงนักบอลที่โลกต้องจดจำ อันดับ 6 ซินิสามีไฮโลวิช 67 ประตู กองหลังผู้ทำให้ฟรีคิกคืออาวุธร้ายแรง อันดับ 5 มาโกส อัสซุมเซา 68 ประตู มิดฟิลด์บราซิลที่ลูกปั่นโค้งเฉียบขาดทุกระยะ อันดับ 4 Lionel Messi 69 ประตู อัจฉริยะลูกหนัง ผู้เนรมิตฟรีคิกให้เป็นศิลปะ อันดับ 3 โรเบโต ดีนามิต 75 ประตู ดาวยิงแซมบ้ายุค 70 ที่ฟรีคิกคือเครื่องหมายการค้า อันดับ 2 มาเซเลนโย คาริโอกา 78 ประตู เทพฟรีคิกแห่งบราซิล ผู้ทำลายกำแพงคู่แข่งครั้งแล้วครั้งเล่า อันดับ 1 จูนินโย แปนาบูกาโน 77 ประตู ราชาแห่งฟรีคิกของโลก เทคนิคการปั่นลูกนิ่งของเขายังเป็นแบบเรียนให้คนทั้งวงการ